คุณคงรู้จักยุค เก้าสิบ แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงความหมายของยุค เก้าสิบ วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ เรื่องราวในยุค เก้าสิบ กันครับ อันดับที่ สิบ ยุค เก้าสิบ คืออะไร ยุค เก้าสิบ คือช่วงระหว่างปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นยุคที่โดดเด่นกว่ายุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ เพราะในยุค เก้าสิบ จะเป็นยุคที่คาบเกี่ยวระหว่างยุคอนาล็อกและยุคดิจิตอล แต่คำว่ายุค เก้าสิบ นั้นหมายถึงวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป ซึ่งไม่ได้หมายถึงคนที่เกิดในช่วงปีนั้น การลำดับของยุคต่างๆ มีดังนี้ ยุค แปดสิบ จะเป็นเด็กที่เกิดในยุค เจ็ดสิบ ยุค เก้าสิบ จะเป็นเด็กที่เกิดในยุค แปดสิบ และยุค สองพัน จะเป็นเด็กที่เกิดในยุค เก้าสิบ นั่นเอง อันดับที่ เก้า แฟชั่นในยุค เก้าสิบ วัยรุ่นสมัยนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินแฟชั่นในยุค เก้าสิบ แต่อาจจะไม่ทราบว่าแฟชั่นในยุค เก้าสิบ เป็นอย่างไร การแต่งตัวของวัยรุ่นในยุค เก้าสิบ นั้นจะได้รับอิทธิพลมาจากวงดนตรี ศิลปิน และนักร้อง ทำให้เกิดความต้องการเสื้อผ้าแบบศิลปินและนักร้องเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนทรงใหญ่ กางเกงยีนขาด เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตผ้าสักหลาด เสื้อเอวลอย สีฉูดฉาด เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาม้า ขากระดิ่ง ชุดเอี้ยม รองเท้าส้นตึก เสื้อยืดโคร่งๆ ทรงผมแสกกลาง แว่นเลแบนใหญ่ๆ หรือรองเท้าไนกี้ อันดับที่ แปด รองเท้าสกอร์ หากพูดถึงรองเท้าในยุค เก้าสิบ รองเท้าที่เรียกได้ว่ายอดฮิตที่สุด และต้องมีใส่กันแทบทุกคนก็ต้องเป็นรองเท้าสกอร์ รองเท้าสกอร์เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่และได้ชื่อว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพในสมัยนั้น และกลายเป็นไอเทมฮิตของวัยรุ่นในยุคนั้นด้วย ซึ่งรองเท้าสกอร์รุ่นที่ยอดนิยมนี้คือ Score Fitness Deluxe สามจุดศูนย์ โดยตัวรองเท้าจะมีลักษณะแบบสวม หูทั้งสองข้างสามารถปลดออกจากกันได้ เพื่อปรับให้เข้ากับขนาดของเท้า พื้นรองเท้าจะเป็นปุ่มยางเพื่อสุขภาพ และจะมีหลากหลายสีให้เลือก ซึ่งในเวลานั้นรองเท้า Score Fitness Deluxe สามจุดศูนย์ จะขายอยู่คู่ละ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคู่ อันดับที่ เจ็ด รถทามิยาของเล่นในยุค เก้าสิบ ทามิยานั้นถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และโด่งดังในประเทศไทยจากแอนิเมะเรื่อง บาคุโซเคียวได Let's and Go หรือ Let's and Go นักซิ่งสายฟ้า ทามิยาเป็นของเล่นรถแข่งที่เป็นหนึ่งในไอเทมสุดฮิตที่เด็กผู้ชายทุกคนต้องมี ถึงกับบางคนยอมเก็บค่าขนมเพื่อมาแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนมอเตอร์หรืออะไรต่างๆ เพื่อให้รถของตัวเองเร็วและแรงมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญต้องมีการ balance ด้วย และมีการจัดแข่งขันในประเภทต่างๆด้วยในสมัยนั้น อันดับที่ หก เทป ไอเทมสุดฮิตของยุค เก้าสิบ เทปหรือ Compact Cassette หมายถึงเทปเสียงหรือเทปเพลงที่มีการบันทึกเสียงลงไป โดยใช้แถบแม่เหล็ก คำว่า cassette หรือ cassette ในภาษาฝรั่งเศสมีความหมายว่าตลับหรือกล่องเล็กๆ เทปนั้นมีขนาดที่สามารถพกพาได้สะดวก โดยเทปจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นาที และสามารถบันทึกเพลงได้ทั้งหมดประมาณ สิบ เพลง โดยมีวิธีการใช้งานเทปดังนี้ หนึ่ง เทปจะมีหน้า A และหน้า B และเมื่อฟังจนจบหน้าใดหน้าหนึ่งแล้ว จะต้องกลับด้านมาฟังอีกด้านหนึ่งเสมอ สอง การฟังเพลงจากเทปจะไม่สามารถเลือกเพลงได้ หรือข้ามเพลงได้ สาม การฟังเพลงจากเทปมากๆ อาจทำให้เทปยืด หรือเสียงจะยาน ซึ่งการแก้ไขปัญหาเทปยืดในแบบยุค เก้าสิบ คือเอาเทปไปแช่ตู้เย็น สี่ เทปในสมัยนั้นจะมีราคาอยู่ที่ตลับละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อหนึ่งม้วน ห้า ในสมัยนั้น ดารานักแสดงที่จะมาเป็นนักร้องจะถูกเรียกว่าออกเทป อันดับที่ ห้า Soundabout ของต้องมีในยุค เก้าสิบ หลังจากที่เราพูดถึงเทปไปแล้ว คราวนี้คือ Soundabout Soundabout หรือ Soundabout เป็นเครื่องเล่นเทปขนาดเล็กแบบพกพายอดนิยม ซึ่งในสมัยนั้น Sony จะเป็นเจ้าตลาด และมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Walkman ออกมาทำตลาด โดยในสมัยนั้น Soundabout ถือว่าเป็นสินค้าที่มีราคาแพง โดยวัยรุ่นในเวลานั้น เมื่อไปไหนมาไหนก็มักจะมี Soundabout ติดตัวกันเสมอ เพื่อใช้ในการฟังเพลงฆ่าเวลา และเป็นสิ่งที่โก้เก๋ในยุคสมัยนั้น อันดับที่ สี่ เพจเจอร์ เพจเจอร์หรือวิทยุติดตามตัวเป็นอุปกรณ์สื่อสารขนาดพกพาในยุคสมัย เก้าสิบ ที่ใช้ในการรับข้อความเท่านั้น และไม่สามารถพิมพ์ข้อความตอบกลับได้ โดยผู้ส่งจะต้องโทรศัพท์ไปยังศูนย์บริการของผู้ให้บริการเพจเจอร์รายนั้นๆ และบอกข้อความที่จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่เป็นผู้พิมพ์ และส่งไปตามหมายเลขเครื่องเพจเจอร์ของคนที่รับตามที่เราบอก ซึ่งผู้ใช้เพจเจอร์จะต้องชำระค่าบริการแบบรายเดือนให้กับผู้ให้บริการส่งข้อความ โดยจะมีค่าบริการอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ค่ายของผู้ให้บริการ โดยรายชื่อต่อไปนี้จะเป็นผู้ให้บริการเพจเจอร์ในสมัยนั้น หนึ่ง Worldphone หนึ่งสี่สอง สอง Phonelink หนึ่งห้าสอง สาม Hutchison หนึ่งหกสอง สี่ Packlink หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ห้า EasyCall หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ และ หก Hotel หนึ่งหนึ่งแปดแปด อันดับที่ สาม ทามากอจิ ทามากอตจิคือสัตว์เลี้ยงดิจิตอลยุคแรกที่ไม่ใช่เกม มาในเครื่องรูปทรงไข่ขนาดเล็ก พกพาสะดวก พร้อมสายคล้องเอาไว้ห้อยติดกับกระเป๋า ซึ่งดูป๊อปสุดๆในยุคนั้น ทามากอตจิเป็นของเล่นที่ประดิษฐ์โดยอากิไมดะ ครีเอทีฟของบริษัทบันได ซึ่งเขาคิดโปรเจกต์ของเล่นที่เอาไว้จำลองการเลี้ยงสัตว์ โดยสมมุติให้ทามากอตจิเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาวที่ตกลงมาวางไข่บนโลก เพื่อศึกษาชีวิตว่าเป็นอย่างไร ซึ่งขั้นตอนการเลี้ยงเจ้าทามากอตจิพวกนี้ก็ตั้งแต่วางไข่ ฟักออกมาเป็นตัวอ่อน และเจริญเติบโต ไปเป็นทามากอตจิพันธุ์ต่างๆ แล้วแต่พฤติกรรมของการเลี้ยงดูของเจ้าของ ซึ่งเราจะมีหน้าที่คอยให้อาหาร เก็บอุจจาระ เล่นเกม ไปจนถึงการป้อนยาเมื่อพวกมันป่วย ซึ่งถ้าเรายิ่งเอาใจใส่มากเท่าไหร่ ทามากอตจิก็จะฉลาดและสุขภาพดี ซึ่งเหมือนการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดีๆนี่เอง อันดับที่สอง อาร์ ซี เอ อาร์ ซี เอ หรือ Royal City Avenue เป็นแหล่งสถานบันเทิงที่ตั้งอยู่ในเขตห้วยขวาง ถ้าพูดถึง อาร์ ซี เอ ในยุค เก้าสิบ คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะในยุคนั้น อาร์ ซี เอ มีผับที่เฟื่องฟูมากอย่าง Route หกสิบหก และ Slim โดยเป็นสองผับดังที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เรียกได้ว่าเป็นยุคที่ต้องปิดถนนดิ้นกันเลยทีเดียว นอกจาก อาร์ ซี เอ จะบูมมากแล้ว ยังมีเพลงรีมิกจากดีเจมืออาชีพ และดีเจมือสมัครเล่นอีกมากมาย โดยจะเรียกเพลงเหล่านั้นว่า รีมิก อาร์ ซี เอ อันดับที่หนึ่ง เพลงแดนซ์ในยุค เก้าสิบ บรรดาเพลงแดนซ์ในยุค เก้าสิบ จะเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์ผสมกับการรีมิกซ์ ซึ่งจะไม่เหมือน อี ดี เอ็ม ในสมัยนี้ โดยบรรดาเหล่าผับดังจะทำการเปิดเพลงเหมือนกันแทบทุกร้าน แต่จะมีการรีมิกซ์โดยดีเจประจำร้านเพื่อเพิ่มบีทและจังหวะเข้าไปทำให้เพลงมีความสนุกมากยิ่งขึ้น ซึ่งเพลงแดนซ์ในสมัยนั้นจะเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าแค่ขึ้นต้นเพลงทุกคนก็จะร้องตามได้ โดยเพลงดังในยุคนั้นจะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง Spice Girl Wannabe สอง Britney Spears Baby One More Time สาม Aqua Barbie Girl สี่ Jessica J Broken Heart Woman ห้า Nanase Aikawa Bye Bye Boy หก Vega Boy Boom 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 เจ็ด Eve Type Sodemacom แปด Marianne Just Let Me Cry เก้า Ricky Martin Club of Life สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงเหล่านี้สามารถหาฟังได้ใน YouTube เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับ
เรื่องราวของยุค เก้าสิบ
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ